มาทางพี้จ้าพี่น้องมาทางพี้หอมดอกม่วงเบิ่งแหน่สิพาไปเบิ่งดอกม่วงเนาะค่ะ ดอกม่วงเขียวเสวยกำลังออกดอกดกดกพู้นน่ะค่ะพี่น้องค่ะ สายธรรมชาติเนาะจ้าคนมักธรรมชาติพาแต่พี่น้องเบิ่งธรรมชาติพื้นที่สีเขียวอยู่ในกรุงเทพคือเก่าเนาะค่ะ ค่ะก็สวัสดีทักทายนะคะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน สวัสดีทักทาย เอฟ ซี เด้อจ้า พามาชมธรรมชาติค่ะ ฟังเสียงธรรมชาติเด้อจ้า เสียงนกเสียงกระรอกเนาะจ้า ฟังฟังจ้ามาฟังใกล้ๆค่ะพี่น้องเสียงกระรอก เสียงกระรอกเนาะค่ะ กระรอกหลายหลายเนาะค่ะ เขาอ่า หมากม่วงกำลังสิเป็นหน่วยเนาะค่ะ กระรอกก็สิมาเจาะเนาะค่ะหมากม่วง มากินเนาะค่ะ มากินมาแทะกินหมากม่วง มะม่วงฝั่งนี้ก็กำลังออกดอกเนาะค่ะ ส่วนฝั่งทางด้านหลังพู้นเป็นหน่วยแล้วเด้อค่ะ มะม่วงเขียวเสวยเป็นหน่วยอยู่อั่นตลอดปีเนาะค่ะพี่น้อง ชมธรรมชาติไปเรื่อยๆเนาะค่ะ พาลงมาภาคพื้นดิน ไม้ประดับเนาะค่ะ เกาะกลางมีศาลาเนาะค่ะ ทรงไทย เรือนไทยน้อยพักผ่อนเนาะค่ะ มุมไม้ประดับหน้าหนาวเนาะค่ะ เบิ่งแหน่อั่นเฟิร์นเนาะค่ะ ต้นเฟิร์นข้าหลวง แห้งแล้วเนาะค่ะ จากแบบว่าเขียวงามเนาะค่ะ บ่รู้ว่าเป็นหยังคือแบบเขาคือตายบุนี่เนาะจ้ะ เหลืองเลย หน้าหนาวเนาะค่ะ ธรรมชาติยามหนาวเนาะค่ะ ยามหนาว มามุมนี้ก็ ลมเด้อจ้ะ ลมแรงแรงค่ะ ช่องนี้เนาะค่ะ เป็นช่อง อ่า ช่องลมผ่านเนาะจ้ะ พี่น้องจ้ะ มารับโอโซนนะคะ ลมเย็นเย็นพี่น้องค่ะ มามุมนี้เบิ่งแหน่ ลมแรงพร้อมจ้า ลมแรงพัดต้นอัน ต้นขามป้อมเด้อค่ะ นี่ต้นมะขามป้อมนะคะ ที่กรุงเทพก็มีต้นมะขามป้อมเด้อจ้าพี่น้องอยู่ อ่า สถานที่ทำงานเนาะค่ะ ที่ทำงานต้นไม้เยอะเลยนะคะ มีฮอดต้นไม้พื้นบ้าน มุมนั่ง มุมนั่งพักผ่อนเนาะค่ะ อยู่ใต้ร่มไม้ร่มม่วงบรรยากาศดีดีเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะพาเดินตามลมเนาะค่ะ พาพี่น้องอั่นย่างนำลมเนาะจ้ะ ย่างรับลมเย็นๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต้นตะแบกเนาะค่ะ ร่มต้นตะแบก ลมเย็นเย็นค่ะ ลมเย็นดีค่ะค่ะช่องนี้เนาะค่ะ ต้นไม้ให้ความร่มรื่นเนาะค่ะ มีไม้ประดับอันนี้เฟิร์น เฟิร์นสไบนางเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ หน้าหนาวก็จะบ่ค่อยงามปานใดเนาะค่ะ บ่ค่อยเขียว ลมหนาวมาแล้วก็ดูแลสุขภาพกันเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะคะ ที่มาติดตามรับชมธรรมชาติด้วยกันนะคะ